ดินสวยๆเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานนอพันธิพา ปล่อยตัวเสี่ยอัน ไปแล้ว เนี่ยหน้าดินสวยๆ มีบริการตลอดเลย เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าฝีมือคนขับแมคโครนี่แหละ ทำสวยทำเนียน ใครๆก็อยากจะให้ไปขุด ล่าสุดนุ่นยาย เดินมาบอกว่าให้ไปขุดของยายด้วยนะทำสวยอย่างนี้ ยายให้ขุด นี่ครับดูดิครับ ผลงาน คันโนคนาเนียบเนียน เสมอหลุ่มเรียบกิ๊บ ดินก็ใส่เยอะ จัดไปพี่ต้น จวดครับจวด ไปพยอด ตามเสียอันไป เสี่ยอันนี่เดินหน้าเข้าไป เดี๋ยวตี๋เล็กจะถอยหลังเข้าไป ที่เท ออกมาแล้ว เสี่ยอันออกมาแล้ว เดินหน้าเข้าไปเนี่ยก็จะได้โยกกลับรถอยู่ข้างใน ก็ใช้เวลานิดหนึ่ง เราก็จะถอยหลังเข้าไป แค่ระวังไม่ให้ชนต้นไม้ หลังคา โอ่งน้ำ ห้องน้ำ มันก็จะรอดปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ดูซ้าย ดูขวา ดูขวาแล้วก็ดูซ้าย รอรถเกรดเคลียร์พื้นที่นิดนึงข้างหลัง รถเกรดออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็จวด ถึงเป้าหมาย เท นี่ครับ ทับถมป่ากล้วยไปเรื่อย นี่แหละบรรยากาศที่เท ออกไปก็จะเป็นหน้าที่รถเกรด เกรดครับ พ่อยอดจอดรอแล้ว นี่ครับพ่อยอด โอเคครับ สั้นๆ ครับ